สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คนอีสานอาหารบ้านๆกับมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ซึ่งช่วงนี้วันก็กินผักป่าสวีเดนรัวๆเลยค่ะ วันนี้เป็นเมนูผักกูดยำขนมจีนที่วันชอบที่สุดในบรรดาผักป่าไปดูวิธีการทำกันจ้า นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้เลยพอเรา น็อกน้ำเย็นเสร็จสวยงามน่ากินมาก พี่เมฆ
เอามาให้เอาประวันเล่า
มาเลยค่ะเดี๋ยวเราเริ่มทำยำขนมจีนนะคะพี่มี
วันนี้มีหลายเมนูนะคะ
ช้อน มืออาชีพเรากินกับ RodjanaInSweden ค่ะใส่น้ำตาล
RodjanaInSweden ป้าวันไปหลายคลิปแล้วรจนายังไม่ได้คลิป
คนก็ไปตามรจนาใครวะ น้องวันพี่ไม่เห็นน้องเขามีคลิปเลยยำขนมจีนยำขนมจีนใส่ผักกูดนะคะใส่น้ำปลาร้าค่ะ สไตล์คนอีสาน
มันเป็นช่วงๆตัวพี่วัน
ไปหาปลาลงคลิปบ้างไหมพี่ทำคลิปพี่ก็บอกให้ไปดูช่องหาปลาที่ ช่องเจ้าอยู่นั่นแหละ
หาปลาบอก ตัดอยู่ยังไม่ได้
ได้ทำไหม
มันไม่ได้มันตัดอยู่ยังไม่ได้ลง
ท่านผู้ชมรอเอาค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยก็คือน้ำกระเทียมดองเด้อ
เอาขึ้นเฮ็ดเปลี่ยนเฮ็ดเองบ่
ก็ใส่อ๋อนี่เหรอ
อืม
พี่ FC แหละทำมาให้
เลิศ
ไม่ยากเลยของกินเฮ้ย
อะไรว่า
บ้านนี้กำลังหาน้ำปลา
อ่ะ คุณ
สูตรใครสูตรมันแหละเนาะ
พี่วันขนมาจากเมืองไทยมันหมดกระเทียมดองนะ
ใช่
เอาเราลองเองก็ได้ไม่ใช่บอกเรามีกระเทียมอยู่นี่ก็ได้
ไม่มีปัญญาไง
เราลองไหม
ยังไม่ได้ลองเลยมีสูตรพี่มีสูตรทำที่อร่อยมากด้วย
พูด
เจ้าลองก่อนเลย
เออกระเทียมดองไม่เวลาทำยำไงพี่วัน
ใช่
ยำหนูชอบกินยำนะ
เมื่อก่อนพี่ไม่เคยใส่กระเทียมดองนะพอพี่มาใส่
ไอ้น้ำยำ ใส่อร่อยเด้ใส่ยำอ่ะ
แซ่บสูตรมาดามบ้านนานะคะยำใส่ข้าวคั่วด้วย
อันนี้คือ อ๋อข้าวคั่ว คั่วเองบอก
บอ
คนมาจากเมืองไทย
มาจาก FC พี่ๆเขาจัดให้ พี่ก็จะมีแบบครอบครัว
โอ้คนมาเยอะอยู่นะนี่แฟนแต่บอกว่าหัดกินอาหารสวีเดนแกบอกไม่ต้องขนมาหนูบอกให้แกขนมาจากเมืองไทยให้ไงรอบนี้อาจจะไม่กลับกับแกไง
ใช่แกได้กลับแกต้องเผื่อเราดิ
แกมองหน้าหนูแกว่าไม่หรอกหัดกินอาหารสวีเดนแกว่า
โห
หนูก็กินนะไม่ใช่หนูไม่กิน หนูก็กิน
พี่ลืมเนี่ยพี่ลืมน้ำมะนาว
แต่ก็จะให้กินทุกวันเพราะเราเคยกินอาหารไทยเนาะพี่วัน
เออ
จะให้เราแบบทิ้งอาหารไทยเราต้องมีปลาร้าไง อาทิตย์หนึ่งเราต้องได้กินปลาร้านะ
บอกเขาไปจริงๆอ่ะนินทาสามีกันเขาอ่ะคิดว่าเราอ่ะจะกินแพงกินเปลืองเพราะว่าเราซื้ออาหารไทยมันแพงไงแต่ดูเมนูที่เรากินถูกเพราะเราทำเอง
อืม
จริงๆตอนแรกสามีพี่ก็เป็นแบบนั้นเธอทำไมเธอถึงซื้ออาหารไทยแบบนี้ไงอย่างเงี้ยพอแกอยู่กับเรานานๆแกได้รู้ว่าเออเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรแพงดูปลาร้าขวดหนึ่งเราก็กิน3-4 เดือน
เนี่ยลักษณะ2 เดือนได้หนูน่ะ2 เดือนหนูน่ะพี่ปัน3 เดือนได้เหรอ
มกราสามขวดใช่ไหมพี่กลับมากุมภามีนาเมษา3 เดือนขวดละ เออขวดละเดือนเจ้า
คนละเดือนน่ะกินทุกวันเหมือนพี่วันกัน <laughs> พี่วันกินหนักกับหนูนะอาหารไทยน่ะหนูยังแบบ
จริง
กินอาทิตย์ละหนึ่งสองครั้งอ่ะหนูกินน่ะ ยำแล้วก็เนี่ยตีนไก่แล้วที่หนูกินน่ะ ยำตีนไก่
พี่กินทุกวันเลยแล้วดูวันนี้สามเมนูเนี่ย
นะหนูกินวันละเมนูอ่ะอาทิตย์หนึ่งกินอยู่สองเมนูไม่หนีไปนี้หรอก
เจ้าเป็นคนกินเปรี้ยวไหมพี่ไม่ค่อยกินเปรี้ยวเด้อเออดีละ
บอ กินพอดีอะเนาะบอกกินเปรี้ยวโดดเนี่ย
จะไม่ใช่พอดีเลยแหละพี่จะไม่เปรี้ยวเลยแหละ อ่ะมาดูกัน
ผักกูด
ขนมจีนมาจากตายเด้อเส้นอย่างวะไม่น่ากินเลย
ก็ซื้อมาจากอันนั้นแหละซื้อมาจากร้านที่พี่วันพาหนูไปน่ะ
เออที่พี่ซื้อมาให้มันจะต้องไม่ใช่เส้นแบบนี้
มันก็เส้นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
บอของพี่จะเป็นเส้นเล็กตาสีเขียวเหมือนกันแต่
ก็หนูเห็นตาสีกันหนูยืนแล้วยืนอีกนั่นน่ะ
พี่ซื้อมาจากออสโลน่ะต้องดูว่าเขียวยังไงพี่ไม่แน่ใจพี่ไม่เคยจำแต่ว่า
อ๋อที่หนูเอามาให้วันนั้นน่ะบอกถือมาติดมือน่ะ
ใช่นี่แหละนี่แหละเส้นเจ้า แล้วก็พริกป่นที่พี่ป่นเองซึ่ง <laughs> มาจากพี่ดวง
พี่ดวง
แอดมินช่องแกถามว่าเผ็ดไหมลองชิมเด้อพี่ลืมเด้อมันจริงมันต้องใส่ตอนเอาเบาก่อนเบาก่อน
เบาก่อนเบาก่อนเดี๋ยวมันเผ็ดแรง
ใส่ไม่เก่งใส่กลิ่น
กิน กินเผ็ดกินเผ็ดด้วยกันเด้อนี่เจ้า
กลิ่นออกแล้วอ่ะ
เอาไปเก็บดงที่พี่วันพาหนูไปนั่นเหรอผักกูดน่ะ
ไม่ ยังไม่ออกกลืนน้ำลายเจ้าของ ส่วนตรงนั้นน่ะมันยาวหมดแล้วตรงใกล้ทะเลสาบอ่ะส่วนอีกที่หนึ่งยังไม่เกิดเสาร์อาทิตย์นี้พี่จะพาไปเก็บแต่เมื่อวานน่ะพี่แบบท้อละไปหาผักกูดแล้วมันไม่ขึ้นใช่ไหมพี่ก็เลยลองหาป่าใหม่อ้า เป็นป่าที่สวยมากเดี๋ยวเราไป ขับรถพี่ไปก็ได้นะ
หาว่า
ตายอ่ะ
บอเดี๋ยวสามีด่าหัว เราเห็นไปให้วุ่นวายกับลุงอยู่นะ <laughs> เกรงใจนะ
โอ้ยไม่ต้องนี่เลยพี่เห็นแล้วแกบอกว่าเกรงใจมากเลยโอ้ยอย่ามาเกรงใจสามีพี่เป็นคนใจดีมากจริงๆมีสองอย่างคือถ้าแกบอกโอเคคือโอเคถ้าแก บอกไม่โอเคคือแกจะนอนแค่นั้นแหละ โอ้
กันมา
เส้นมันเหนียวแต่เส้นมันใหญ่
วันนั้นที่บ้านพี่วันชวนหนูไปกินหมูปิ้งอ่ะ
อืม
แกน่ะนอนงีบแกเพราะแกทำอะไรสักอย่างแกทำงานมั้งแล้วก็ไปงีบแกก็ว่าเขาชวนฉันอยู่แกเดินออกมาสูบบุหรี่ใช่ไหม
อืม
เขาชวนฉันอยู่เอาถ้าไม่บอกฉันเพิ่นมาเอาไปเอามาพาลูกไปซื้อของหนูก็อ่านหนังสือเนาะสองคนพะน่ะไปซื้อของที่อีกา
เหนียวมากเลยชิมยังไม่รู้
กลับมาไปเอาไปค้นตู้ได้เหล้าไปเต้าอะไรได้เหล้าอะไรไปไม่รู้
อะไรไม่รู้เหล้าลำคืออะไร
ไม่รู้มันแพงอยู่นะ
อธิบายให้พี่ฟังหน่อยสิ
ไม่รู้อย่ามาถามเรื่องเหล้าไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่กิน <laughs> วายยังแบบคิดแล้วคิดอีกอ่ะเคยกินแล้วไม่ไหวอ่ะโอ้โห
พี่ก็ไม่รู้เปรี้ยวอ่ะ
อ้วก
แล้วที่สำคัญสามีพี่อ่ะเป็นคนไม่กินเหล้าพี่ก็ให้แกอธิบายว่าเหล้าลำคืออะไรแกบอกว่า
ต้องถามพ่อใหญ่สาย
มันหวานหวานแล้วมันก็ ไม่ค่อยเมาอร่อยดี
<laughs> เว้ยเมาลึกด้วยนะเมาลึกเนี่ย
พี่รู้จักแต่ไอ้นี่ไอติมดำของเซเว่นอะไรนะ
6 นาที
อืมทำไมน่ากินแท้ล่ะ อืม ของแซ่บไม่ใส่ งึดหลายเมื่อวานก็ทำแกงส้มรีบมากเลยทำเสร็จแล้วบอกตัดคลิปเสร็จแล้ว บอกจบคลิปเสร็จแล้วอ้าวปลา
ว่าจะไปให้นะบอก ขยันเฮ็ดด้วยจ้ะ
สวยงามอลังการมาก กุ้งอย่าอยู่ข้างล่างสิกุ้งมีน้อยด้วย ใส่กุ้งแล้วก็ใส่ปูอัด คือใส่อุปกรณ์เท่าที่มีแหละไม่ได้ซื้ออะไรเลย อยู่ในตู้เย็นล้วนๆมาจ้ายำขนมจีนค่ะ